สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับแชงค์888 ใน Ragnarok วันนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูนะของฮันนกของเข้าใหม่ล่าสุดเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากแค่ไหนนะ แล้วก็ ของสวมใส่ของฮันนกที่เป็นของ OCP นะ ประกอบไปด้วยปากนก แล้วก็กรงเล็บเหยี่ยวนก แล้วก็มีประดับของสายนกเนี่ย มันยอดเยี่ยมมากแค่ไหนนะ มันเพิ่มเสริม damage ความแกร่งของนกของคุณได้มากแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันนี่มันเยี่ยมเอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบ damage แบบปกติที่ไม่ได้สวมใส่ของ OCP แม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ ไม่มีปากนก ไม่มีกรงเล็บนะครับ แล้วก็ ไม่มีสร้อยคอนกด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage แบบปกติธรรมดาทั่วไปของฮันนกเนี่ยมัน นกจิกแรงแค่ไหนนะฮะ ตอนนี้เราใส่ของ ที่ทำให้ SPD ได้ 190 นะครับ มันจะได้ยิงรัวๆหน่อยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดไม่ได้ใส่ของอะไรเลยนกมันจะจิกได้ ดอกก็เท่าไหร่นะมาดูกัน โอ้ นี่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  เอาละครับ เห็นกันแบบชัดๆ เต็มสองตากันเลยทีเดียวนะ ตอนนี้นกจิก1,000 โอ้โห นี่นี่นี่มี auto spell ด้วยนะครับ Auto spell จากตัวการ์ดคาสะในส่วนมัฟนะครับผม การ์ดตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะ แต่ว่าเมื่อกี้เรา ลองดู damage ที่ออกมาจาก นกจิกนะ มันจิกได้ดอกละ 1,000 นะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็น คลิปประกอบการตัดสินใจนะ เพื่อนๆที่ เล่น hunter อยากเล่นสายนกเนี่ยต้องมีชิ้นไหนก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูชิ้นแรกนะครับ เราจำตัวเลขไว้นะตอนนี้ นกจิก 1,000 damage เนาะครับเนาะ มาดูชิ้นแรกกันเลยดีกว่า เป็นปากนกนะครับว่ามันจะเสริม damage ได้แรงมากแค่ไหน เนาะครับเนาะมันเยี่ยมไปเลยล่ะ เอาละครับคุณผู้ชมนะ ชิ้นแรกที่ฮันนกควรจะมีนะครับ มันคือ Frenzy Galapago นะ หรือว่าปากนกนั่นเองนะครับ ปากนกตัวนี้ทำให้มีโอกาสไล่ auto spell Blitz Beat นะครับ แล้วก็ได้ AG 1ด้วย การไล่ auto spell ของมันเนี่ย เราจะต้องอัพ Beast Speed Level เต็มนะ ถึงจะดี แล้วก็ luck ยิ่งเยอะ Beast Speed ก็ยิ่งออกดีด้วยนะครับ แล้วก็ skill ตัว Steel Claw ตัวนี้เนี่ย ให้อัพเลเวลเต็ม เลเวลเต็มของมันเนี่ยคือเลเวล10 นกมันจะจิกแรงขึ้น 200% เลยทีเดียวละนะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ เมื่อกี้จำตัวเลขได้ไหม นกจิก 1,000 เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังจากที่เรา ใส่ปากนก Frenzy Galapago นกจะจิกเท่าไหร่นะครับ 1 2 3 ดูไม่รู้เรื่อง เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ นี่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  เอาละครับ นี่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 แค่ใส่ปากนกอันเดียวเนี่ย auto spell ที่เป็นนกจิก จิก damage ถึง 3,000 เลยทีเดียวละ นี่จึงเป็น ของชิ้นแรกที่ฮันนกควรจะมีนะครับ ปัจจุบันราคาของ ปากนกตัวนี้เนี่ยไม่แพงแล้วนะครับ ลองคิดดูนะ จาก damage นกจิก 1,000 กลายเป็น 3,000 นะครับ จากตัว ปากกาลาปาโก้ตัวนี้นะครับ ลองไปซื้อมาใช้ดูนะ บอกได้เลยนะครับ ต่อให้เรายังไม่มี ของ OCP ชิ้นอื่น แต่ปากนกเนี่ยขาดไม่ได้นะครับ บอกเลยว่า มีแค่ปากนกตัวนี้ก็สามารถเล่นได้แบบชิวๆนะ ทั้งการเก็บเลเวล แล้วก็ไปลงดัน อาจจะไปเป็นปาร์ตี้ก่อนนะครับนะ ไปช่วยเพื่อนๆยิงอะไรประมาณนี้ ก็ชิ้นแรกอย่าลืมนะครับ ปากนกเนี่ยของดีนะ โอ้ นี่เป็นชิ้นที่2ของฮันสายนกที่ต้องมีนะครับ มันคือกรงเล็บนก นะฮะสำหรับกรงเล็บนกเนี่ย ตัวนี้บังคับใส่ประดับทางซ้ายนะครับผมคุณสมบัติเด็กบวก1ทุกๆ1เลเวลของ Steel Claw เพิ่ม damage ของ Beast Beat 10% นะครับ เหมือนเดิมเลยนะ skill ตัวนี้เนี่ยมี 10 เลเวล ตัวนี้เพิ่ม damage ของ Beast Beat 100% นะครับ เมื่อสวมใส่คู่กับปากนกเนี่ย เพิ่ม damage ของ skill Beast Beat 200% นะ 200 บวกกับ 100 เป็น 300% เนาะครับเนาะ มาลองดูแบบปากนกอย่างเดียวนะ เห็นไหมครับตอนนี้ damage นกจิกส์เนี่ยเป็น 3,000 damage นะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ กรงเล็บนกเป็น ของ OCP ชิ้นต่อไปที่ควรไปหามาใส่นะ เพราะมันเพิ่ม damage นกได้เยอะนะครับ เมื่อกี้จำตัวเลขได้ไหมครับ 3,000 damage หลังจากใส่กรงเล็บนกจะกลายเป็นเท่าไหร่มาดู 1 2 3โอ้โห นี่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  เห็นตัวเลขไหมครับ จาก 3,000 damage กลายเป็น 6,000 damage เลยนะครับ หลังจากที่ใส่ตัวกรงเล็บนกนะ จริงๆปากนกกับกรงเล็บนกใส่คู่กันมันจะทำให้เรา ตี แรงมากด้วยแต่ว่าถ้าใส่กรงเล็บอย่างเดียวก็ไม่แรงนะครับ ลองดูนะ นี่นกจิกไม่ได้แรงอะไรเลย เพราะฉะนั้น ชิ้นแรกคือปากนก ชิ้นที่2คือกรงเล็บนกนะครับ เรียงลำดับตามนี้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปนะครับ ที่จะเสริม damage นกได้ดีนะ เดี๋ยวมาดูกัน เอาละครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะมาดูชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็นของ OCP ที่ออกใหม่ล่าสุด เมื่อเดือนที่แล้วเลยนะครับ เป็นประดับนกนะ ตัวนี้เนี่ย เพิ่มความแรงของ skill นกจิกด้วยนะ แล้วก็สามารถที่จะ มี auto spell อีก skill หนึ่งของสายนกก็คือ skill Falcon Assault นะครับเนาะบอกได้เลยว่า skill นี้แรงมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกัน ในคำอธิบายนะครับ เขาบอกว่าได้ luck บวก3 INT บวก3 Hit บวก10ทุกๆ2เลเวลของ skill Beast Bane นะ Beast Bane คือ ตัวนี้นะครับผม เพิ่ม Falcon Assault 5% ถ้าเกิดว่าดูตามเลเวลที่เราอัพก็คือเลเวล10 ใช่ไหม มันจะเพิ่ม damage skill Falcon Assault 25% เลยนะครับ แล้วก็ ข้างล่างเนี่ยน่าจะไม่ใช่ของสายนก แต่เป็น ของสายนักดนตรีนะครับ นี่ทุกๆ1เลเวลของ skill Music Lesson เพิ่ม damage Arrow Vulcan 5% แล้วก็ทุกๆ1เลเวลของ skill Dance Lesson เพิ่ม damage Arrow Vulcan 5%นะอันนี้เราไม่เกี่ยวนะ เราเป็นฮันนก นะครับเขาบอกว่า ตัวนี้เนี่ย ประดับถ้าสวมใส่คู่กับกรงเล็บนะครับ เพิ่ม damage ของ skill นกจิกอีก 200% เลยทีเดียวล่ะนะมันเยี่ยมไปเลยนะ เดี๋ยวเราลองมาดู damage ของนกจิกกันก่อนนะครับ หลังจากใส่ปากนกกรงเล็บ แล้วก็ตัว ประดับนกเนี่ย ใส่ 3 อันแล้ว นกมันจะจิก แรงขึ้นเท่าไหร่นะ ตัวเลขเมื่อกี้คือ 6,000 นะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่า แรงขึ้น เป็นเท่าไหร่นะจาก 6,000 มาลองดูนะครับ 1 2 3โอ้โหนี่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  เรามาลองดูแค่ damage นกจิกนะครับ หลังจากที่เราใส่ของ OCP ชิ้นที่ 3 เป็นประดับนกจิก damage จาก 6,000 เพิ่มขึ้นเป็น 8,000 กว่าๆนะ ซึ่งก็แรงขึ้นประมาณ 2,000 นะครับ ก็สรุปง่ายๆว่า ของที่ควรมีชิ้นแรกคือปากนกชิ้นที่ 2 คือกรงเล็บนะครับ แล้วก็ชิ้นที่ 3 คือ ประดับพันนกตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เราดู damage ในส่วนของ นกจิกนะ ก็ มีความแรงเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่าตัวประดับตัวนี้ มันค่อนข้างพิเศษมากกว่านั้นนะครับ ไม่ได้มีแค่ skill นกจิกอย่างเดียวนะ แต่ มันจะมีอีก auto spell หนึ่งที่ต้องบอกว่าแรงมากครับตัวนี้ นี่ผมเลยตัดสินใจเปิดไข่มาเลยนะ เอาการันตีนะครับ มันคือ เมื่อโจมตีทางกายภาพมีโอกาส 5% ที่จะได้รับพลังจากนกในตำนาน โอ้โห นี่มันเยี่ยม ซึ่งจะทำให้ เมื่อโจมตีทางกายภาพจะใช้งาน skill Falcon Assault เป็นเวลา 7 วิ และเพิ่ม damage skill Falcon Assault 100% นี่เป็น skill ที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง skill นอกจากนกจิกนะครับ บอกได้เลยว่าเป็น auto spell ที่ค่อนข้างโหดนะ เดี๋ยวเราลองสังเกตดูนะครับว่าFalcon Assault damage มันออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับ จะบอกว่า skill นี้จะทำให้ฮันนกเก่งขึ้นเยอะเลยนะ เอาไปลงบอส OGH ก็ เรียกได้ว่าผ่านแบบสบายๆ โอ้โห นี่ เรียกได้ว่า ดูไม่รู้เรื่องกันเลยทีเดียวล่ะ เดี๋ยวผมจะไปดู ตัวเลขในนี้นะครับ เอาละครับ ถ้าเราสังเกตกันดีๆนะครับ มันจะมีตัวเลข damage 11,475 นะครับ นี่น่าจะเป็น damage ของ Falcon Assault อย่างแน่นอนนะ เนี่ย 11,475 เห็นไหมครับ 11,475 ถามว่ามันออกรัวไหม มันอาจจะไม่ได้รัวขนาดนั้นครับ แต่ว่าตัวเลข damage ที่เป็น 10,000 ที่มันออกมาจาก skill Falcon Assault เนี่ย ถือว่าเสริม damage ฮันนกได้ค่อนข้างโหดเลยนะ เดี๋ยวไปลองดูอีกทีนะครับ 1 2 3เอาละครับคุณผู้ชมนะมาดูกันเนี่ย 11,475 11,475 ขึ้นแบบรัวๆเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ฮันนกส์เนี่ยถ้าคุณมีงบนะ แล้วก็อยากเล่นตัวนี้ เป็นตัวจริงจังสามารถไปลงบอสได้ สามารถ ไปลง OGH หรือว่าไป หักไม้บอสตีเล่น หรือไปลง100ชั้น อยากได้ damage สูงสุดนะครับ แน่นอนว่า จะต้องมีปากนก กรงเล็บนกนะแล้วก็ตัวประดับนกตัวนี้นะครับ บอกเลยว่านกของคุณเนี่ย จะแข็งแกร่งอย่างแน่นอนนะ บอกเลยว่าจิก บ้านช่องพัง นกครับเนาะเห็นไหมนอกจากนกจะจิกยังมี skill Falcon Assault ที่ damage แรงมากๆนะครับ ลองดูตัวนี้อาจจะประกอบการตัดสินใจได้นะว่าควรจะหาอะไรมาใส่ก่อนนะ ก็อย่างที่ผมจัดลำดับความสำคัญไว้นะครับ ซื้อปากนก กรงเล็บ แล้วก็ประดับ นกนกครับเนาะบอกเลยว่าฮันนกคุณจะจิกแรงมากนอกจากนั้นก็ เป็นของที่เพิ่ม auto spell มาใส่ เล่นเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ธนูดูดเลือด แบบผมก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ที่สำคัญคือ
เกี่ยวอะไรกันคนนั้นคนญี่ปุ่น
ฮันนกเนี่ยอย่าลืมทำ HP 190 กันด้วยนะครับ
เขาผิดหวังที่ทาเครุแพ้ครับ
แล้วจะเล่น
อ้าว
สนุกขึ้นเยอะเลยทีเดียวละนะนกจิกบ้านช่องพังอย่างแท้จริงนะครับ
มันเกี่ยวอะไรกันคนนั้นคนญี่ปุ่นนะ เขาผิดหวังที่ทาเครุแพ้ครับ
ยังไงก็ลองไปจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับสำหรับของ OCP สายนกนะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ
มันเกี่ยวอะไรกันคนนั้นคนญี่ปุ่น
เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ มนดิมปลุโล